สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมก็คงจะมีหลายๆคนที่ติดตามเพจผมมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเริ่มจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมผมเวลาสอนเนี่ยชอบสอนแล้วก็มีโน้ตกลองด้วยนะครับแล้วก็มักจะมีคำถามว่าผมก็พอเล่นได้นะครับแต่อ่านโน้ตกลองไม่ออกหรือหลายๆคนก็อาจจะแบบโอ้โหเจอโน้ตกลองแล้วไปไม่เป็นเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าถามว่านะครับผม เราอยากเล่นดนตรีหรืออยากตีกลองเนี่ยมันมีความจำเป็นไหมว่าเราต้องอ่านโน้ตให้ได้นะครับผมก็บอกตรงนี้เลยว่ามีความจำเป็นมากๆนะในยุคสมัยนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยสื่อการเรียนการสอนหรือคนที่จะออกมาสอนเกี่ยวกับโน้ตทฤษฎีกลองอะไรกลองชุดหรือทฤษฎีดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผมจะไปหาเรียนก็ยากนะครับนักดนตรีส่วนใหญ่ก็เลยจะต้องแบบครูพักลักจำเอานะครับผมแต่ว่าสมัยเนี้ยนะครับผมสื่อการเรียนการสอนเนี่ยเยอะมากๆทั้งออนไลน์ก็ดีทั้งออฟไลน์ก็ดีนะครับมีเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราอ่านโน้ตออกนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มโอกาสให้เราเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าถ้าอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆครั้งคือบางครั้งบางทีเนี่ยเราอยากเล่นเพลงหลายๆเพลงเนี่ยเราไม่สามารถจำ ได้ด้วยตัวเราเองคนเดียวนะครับหรือมันอาจจะจำได้ไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นมันอาจจะเล่นได้ไม่ดีพอแต่ถ้าเราสามารถอ่านโน้ตออกเนี่ยมันก็สามารถช่วยให้เราสามารถเล่นดนตรีได้แบบง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะทำให้เราต่อยอดไปในจุดต่างๆได้ มากยิ่งขึ้นอีกเช่นเดียวกันเพราะว่าแบบฝึกหัดต่างๆที่โดยเฉพาะดนตรีสากลเนี่ยนะครับผมแน่นอนมันเป็นของเมืองนอกอยู่แล้วนะโดยมากนะครับ การไปต่อยอดนะครับผมในการอ่านโน้ตสากลออกเนี่ยมันก็จะทำให้เราต่อยอดในระดับที่สูงๆขึ้นไปได้ดังนั้นใครที่กำลังคิดจะเริ่มต้นเรียนดนตรีหรือเรียนตีกลองนะครับ แนะนำเลยว่าเราควรจะเริ่มต้นโดยการฝึกเล่นไปด้วยแล้วก็ฝึกอ่านโน้ตไปด้วยมันจะทำให้เราฐานรากที่มั่นคงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังคิดอยากจะฝึกดนตรีหรือฝึกตีกลองชุดแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ